พี่ชายพีเคเคลื่อนไหวล่าสุดขู่ฟ้องเกลียนคีย์บอร์ดข้อความละ 30,000 ไม่รับช่อดอกไม้ รับเงินสดเท่านั้น เป็นประเด็น Talk of the Town มาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ก่อนค่ะสำหรับรักร้าวของอดีตสามีภรรยาพิธีกรหนุ่มชื่อดัง พีเค ปิยวัฒน์และโยเกิร์ตณัฐชา ที่ได้ประกาศแยกทางเซ็นใบหย่าจบสถานะชีวิต ซึ่งปมเลิกราครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะไม่จบง่ายๆเสียแล้วค่ะ เมื่ออดีตแฟนเก่าของ พีเค อย่างอดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดังกะละแมพัชรศรีก็พร้อมส่งพลังหญิงเพื่อนหญิงแทรกไลฟ์ support โยเกิร์ตเต็มที่ บอกว่าชีวิตหนูจะดีขึ้น 1,000,000%เชื่อพี่และหนูคู่ควรกับสิ่งที่ดีโดยได้มีพี่ชายแท้ๆของ พีเค อย่างหนุ่มชลธิศเข็มเพชรได้ออกมาโพสต์ฟาดกลับลอยๆ บอกว่าชะนีเก่าที่เข้ามาเผือกอยู่เฉยๆจะดีกว่ามั้ง เดี๋ยวตั้งโต๊ะแถลงข่าวตอนพจมานลิงหิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่ในคอนโดจะลำบาก ดับไปแล้วหรือว่าอยากดังอีกพร้อมกันนี้ทางด้านรายการทัวร์มาลงก็อ้างว่ามีแชทจากฝั่งพี่ชายทำนองว่าน้องชายของตนนั้นโดนสูบ ทางฝั่งของโยเกิร์ตก็ไม่ยอมย้ายออกจากบ้านสักที จนสร้างความสงสัยให้กับหลายๆคนค่ะขณะที่ทางด้านหนุ่มชลธิศก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางเฟซบุ๊กประกาศเตรียมฟ้องชาวเน็ตข้อความละ 30,000 ไม่รับช่อดอกไม้ รับแต่เงินสดเท่านั้น โดยมีข้อความว่าทนาย อัยการ ท่านผู้พิพากษาระดับประเทศยังมีอีก100 คนคือเพื่อนรัก เกลียนคีย์บอร์ดอย่าสนุก ข้อความละ 30,000 บาท ไม่มีลด ไม่รับช่อดอกไม้ จะเอาเงินไปซื้อกระเป๋า ชีวิตจริง ไม่ชอบเล่นกับผู้คน อย่าท้ามาลองเขียนอะไรนะ เดี๋ยวจะไม่มีตังค์ซื้อกับข้าว เตือนแล้วนะ เขาจะคอยแคปมาให้กัน อย่าเพลินกันละ และอีกหนึ่งโพสต์มีข้อความว่ามายิมเจอน้อง เอ๊ะ หน้าคุ้นๆเหมือนในข่าวที่หนูกำลังดู นี่พี่หนุ่มใช่ไหมคะ เลยบอกว่าใช่ นี่หนูกำลังพิมพ์ด่า PK อยู่เลย บอกหรอ หนูด่าไปกี่ข้อความ บอก3ค่ะ บอกว่าไม่ได้ ไม่พอ ต้องอีกสัก7 ถ้าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง ข้อความละ 30,000 ต้องอีก7ข้อความ ว้าย หนูลบแล้วค่ะ ว่าแต่ทำไมพี่สวยจังเลย บอกอ๋อ เหลือฟอร์มาลีนยังไม่ได้ฉีด